สวัสดีวันนี้พบกับผม ลุงขี้เมาสตูดิโอ
โอ้หวัดดีหลานเอ้ยวันนี้ลุงจะมาเป็นชาวประมง ตกปลา โอเคได้ common แซลมอน โอ้หลานตามลุงมาเดี๋ยวลุงจะพาไปขายปลา โอ้ลุงขายได้สามร้อยสามสิบ โอเค ซึ่งเดี๋ยวลุงจะพาไปตกที่กลางทะเลหลาน ด้วยแพสุดพิเศษ โอเคไปกันเลย ดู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  ลุงจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ไม่ใช่แล้วลุงคนละเรื่องกันแล้วลุง
โอ้หลาน วันนี้ลุงจะตกฉลามนะหลานรู้ไหม ชุบตกเลย
เอาลุงท่าตกอะไรของลุงนะเฮ้ยลุงนั่นตัวอะไรอ่ะ
โอ้หลานนั่นตัวอะไรน่ะ โอ้
อ้าว
นี่ไงดูท่าลุงสิลุงฝึกซ้อมมาหลายปีหลานดูดิ ติดแล้วฉลามลูก โอ้ไม่ใช่ฉลามทูน่าโอ้เพื่อนๆดูดิ ดูดิทูน่านะ
อ้าว ลุงนั่นเปล่านั่นคือใครอ่ะ
เฮ้ยหลานลุงก็ไม่รู้โอ้ได้ปลาทองด้วยเนี่ย
อะไรลุงปลาทองตรงไหน
เฮ้ยหวัดดีหลานมันตกปลากับลุงด้วยดิลุงเหงา
อะไรลุงเงียบไป
โอ้ลุงได้ big herring เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
มานั่งตกตรงนี้ดิ ไปแล้วลุง ชุบ
โอ้ยลุงเลย
โอเค
เฮ้ยวันนี้พระจันทร์โตเป็นพิเศษเลย
ดูสิ
เสือรู้ไหมว่าลุงอ่ะเป็นนักตกปลามืออาชีพ สมัยหนุ่มๆนี่ลุงตกเมกาโลดอนได้เลยหลานรู้ไหม
โอ้ขนาดนั้นเลยลุง
เฮ้ยจะไปไหนมันตกเป็นเพื่อนลุงหน่อยดิ เฮ้ยลุงเหงา
แมวหรอกลุงมืดมืด
โอ้ดูดิดูดิท่านผู้ชมไม่มีใครตกเพื่อนลุงเลยลุงเหงา
โอ้ยลุงตกไปเลย โอ้คอมมอน
เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ฉลามเนี่ยวันนี้อือ
เฮ้ยลุงนั่นตัวอะไรอ่ะลุง
เฮ้ย นูบลุงเฮ้ยวันนี้เจ้านูบ โอ้มีไฟด้วย เดี๋ยวสองตัวลุงจะไปขาย
ได้ลุง
บอกไว้เลยลุงตกเมกะโลดอนได้เนี่ยโอเค ซึ่งดูท่าประจำตัวของลุงก็รู้แล้ว ว่าลุงตกเทพขนาดไหนโอเค ปุ๊บ เฮ้ยเอ๊ะ เอ๊ะเจ้าพ่อหนุ่ม รอลุงด้วยลุงพ่อหนุ่มไปไหน
ไม่รอหรอกลุงบ๊ายบาย
โอเคลุงจะพาไปขายของนะ บอกไว้เลยเมื่อตอนหนุ่มๆนะลุงขับขับแพเร็วกว่านี้อีก ลุงตกเมกาโลดอนได้เป็นว่าเล่นเลยหลาน
ใช่ลุง
ใช่ดิหลานเอ้ย
โอเคลุง เชื่อก็เชื่อ
โอเคมานี่ไง เลขสองลุงจะยิงฉมวกเนี่ยมีฉมวกด้วยเนี่ยเออ
เป็นไรลุง
โอเค ว่าไงพ่อหนุ่ม โอ้พ่อหนุ่มเสื้อสวยดีลุงขอยืมใส่วันนี้พ่อหนุ่มโอ้โอ้ โอ้
ไม่ให้หรอกลุงเหม็นติด คนแก่
โอ้ยวันนี้ลุงได้พันแปดเองเดี๋ยวลุงขอตกตรงนี้ก่อน
เฮ้ยลุงไอ
โอ้หลานว่าไงชุบ ดูลุงเป็นตัวอย่างนั่นพ่อหนุ่ม ดูดินี่ไงพ่อหนุ่ม บอกว่าเลยตอนหนุ่มๆเนี่ยลุงตกเมกะโลดอนได้นะพ่อหนุ่มเชื่อลุงไหม โอ้ท่านผู้ชมดูนั่นดิ ผมเจอหนูป่ะ โอ้ ดูสิพ่อหนุ่มปลากระทงยักษ์ พ่อหนุ่ม โอ้พ่อหนุ่มชุดสวยดีนี่ ขอบคุณครับลุง โอ้ โอเคสามตัว ดูท่าลุงซะก่อนพ่อหนุ่มนี่คือท่าไม้ตายที่ลุงร่ำเรียนมาสมัย ปู่ย่าตาทวดนะดูสิ การตกปลาแบบอีพิกนะพ่อหนุ่ม เออ ลุงก็แก่แล้วนะพ่อหนุ่มนะ ดูดิลุงจะตกฉลามไม่ดูโอเค อีกสักตัวก็ได้กันพ่อหนุ่ม ชุบโอเคโอ้บิ๊กเกอร์ลิงเออพ่อหนุ่มพอแล้ว
<laughs> วันนี้ โอ้เสียงจะหมด
โอเคพ่อหนุ่ม โอเควันนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะพ่อหนุ่ม คลิปต่อไปลุงจะทำอะไรก็ค่อยไปดูกันเอาเองนะพ่อหนุ่มลุงทำได้ทุกอาชีพแล้ว กดขอคนละหนึ่งร้อยนะพ่อหนุ่ม คลิปต่อไปลุงจะได้ไปทำอาชีพอื่นโอเค วันนี้ลุงขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายคุณหนุ่มทั้งหลาย